พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล
ผมก็จะ นำพี่น้องนะครับเข้าสู่ พระธรรมหนึ่งเธสะโลนิกานะครับเราก็มาถึงตอนท้ายแล้วนะครับ ก็คือ คำอธิษฐานเผื่อของ อาจารย์เปาโลสำหรับ พี่น้องคริสตจักรเทสะโลนิกา จดหมายฝากของอาจารย์เปาโลเนี่ย มีคำอธิษฐานเผื่อซึ่งเราน่าจะศึกษาและก็นำมาใช้ได้นะครับเลียนแบบอาจารย์เปาโลที่จะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันอธิษฐานเผื่อลูกแกะ อธิษฐานเผื่อผู้นำ ยกตัวอย่างนี่นะครับคำอธิษฐานของ เปาโลนะครับในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อยี่สิบสาม นะ ถึงข้อที่ยี่สิบสี่ สองข้อขอให้องค์พระเจ้าแห่งสันติสุข ทรงให้ท่านเป็นคนบริสุทธิ์หมดจด และทรงรักษาทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายของท่านไว้ให้ปราศจากติเตียนจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าของเราเสด็จมา ผู้ ส่วนองค์ประกอบของมนุษย์เนี่ยในสำหรับคริสเตียนนี่มีสองค่ายใหญ่ๆ ค่ายหนึ่งบอกว่า มนุษย์นี่ประกอบด้วยสองส่วน คือส่วนที่เห็นได้คือร่างกาย กับส่วนที่มองไม่เห็นก็คือ จิตวิญญาณเขาเอาจิตใจกับวิญญาณเนี่ยรวมกันเลย เป็นส่วนที่มองไม่เห็นนะครับเพราะนั้นมนุษย์ก็มีสองส่วนอันนี้เป็นค่ายหนึ่ง อีกค่ายหนึ่งก็บอกมนุษย์มีสามส่วน นะ โดยเอาหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นคำอธิษฐานเปาโลให้พระเจ้าเนี่ยคุ้มครองรักษาทั้งวิญญาณจิตใจแล้วก็ร่างกาย ของท่านเนี่ยให้ปราศจากตำหนิหรือปราศจากติเตียน กลุ่มนี้ก็คิดว่า มนุษย์ น่าจะมีสามส่วน สัตว์มีสองส่วนคือมี มีร่างกายแล้วก็มีจิตใจแต่มนุษย์เนี่ยมีร่างกายจิตใจแล้วก็วิญญาณ มนุษย์ถูกสร้างตามฉายาของพระเจ้าพระเจ้าเป็นวิญญาณมนุษย์ตัวจริงก็เป็นวิญญาณด้วยเพราะว่าเราถูกสร้างตามแบบอย่างของพระเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็เขาก็ใช้ หนึ่งเทสะโลนิกาเนี่ยมายืนยันนะใน ความเชื่อที่ว่ามนุษย์ประกอบด้วยสามส่วนคำอธิษฐานของเปาโลก็คือขอพระเจ้า คุ้มครองรักษา ทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกาย ของผู้เชื่อเนี่ยให้ปราศจาก ติการติเตียนนะครับ ใน วันที่จนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าของเราเสด็จมานะเพราะฉะนั้นการรักษาชีวิตของเราไว้ให้บริสุทธิ์ เพื่อการเสด็จมาของพระเยซูเนี่ยก็เป็นเป้าหมายสำคัญของชีวิตคริสเตียนนะครับ ถึงแม้เราจะอยู่ในโลกโดยเฉพาะยุคสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความอธรรมและการล่อลวงที่จะชักจูงไปในความผิดบาปความอธรรมต่างๆแต่เราพึ่งพระคุณพระเจ้าเราอธิษฐานอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันขอการปกป้องการรักษาจากพระเจ้าโดยพระคุณของพระองค์เนี่ยก็จะสามารถช่วยให้เรา มีชีวิตที่ปราศจากติเตียนได้นะครับถ้าเรายำเกรงพระเจ้า รักษาความสัมพันธ์สนิทอยู่กับพระองค์เราจะไม่ถูกกระแสของโลกนี้พัดพาไปนะครับแต่เราจะมีกำลังยืนหยัด ในการติดตามพระเจ้าอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ เปาโลบอกว่าพระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นสัตย์ซื่อพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จ การรักษา ทั้งร่างกายจิตใจและวิญญาณ ให้บริสุทธิ์ ให้ปราศจากติเตียนเนี่ย เราพึ่งกำลังของเราเองไม่ได้เราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เราต้องพึ่งพระเจ้าดังนั้นเราจึงต้องอธิษฐานอยู่เสมอ ขอกำลังจากพระเจ้าโดยพระคุณของพระองค์และเปาโลก็บอกว่าพระเจ้าผู้ทรงเรียกเราเนี่ยเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อพระองค์เริ่มต้นการดีพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จ แต่ว่าอยากจะย้ำว่าเราต้องร่วมมือกับพระเจ้าด้วย เราต้องแสวงหาแผ่นดินพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนนะเราอย่าบำรุงบำเรอตัณหาของเนื้อหนัง เราอย่าถูกล่อลวงแล้วก็ไปตามกระแสของโลกถ้าอย่างนั้นเราจะพ่ายแพ้เพราะฉะนั้นเราเองก็มีความรับผิดชอบที่จะต้อง ร่วมมือกับพระเจ้าแล้วก็พึ่งพระคุณของพระเจ้า และพระเจ้าจะช่วยเราและพระองค์จะทำให้สำเร็จด้วยนะครับเราขอบคุณพระเจ้า นี่เป็นคำอธิษฐานที่ผมคิดว่าดีมากเลยนะครับเราต้องอธิษฐานแบบนี้เผื่อตัวเองและอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันเผื่อพี่น้องของเรานะครับ แล้วก็ เปาโลก็ยังขอในข้อยี่สิบห้าบอกพี่น้องทั้งหลายจงอธิษฐานเพื่อเราด้วย เปาโลไม่ได้ถือว่าเขาเป็นผู้นำจิตวิญญาณของคนเหล่านี้มาเชื่อในพระเยซู เขาเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณเขาเป็นผู้นำคริสตจักรเขาเป็นอัครทูตเพราะฉะนั้น ลูกแกะของเขาไม่ต้องอธิษฐานเผื่อเขาเขาเข้มแข็งแล้วเขาเป็นซุปเปอร์คริสเตียนนะฮะ เขาเขาเขามีพลังเหลือเฟือไม่มีใครไม่ต้องอธิษฐานไม่ต้องให้ใครอธิษฐานเผื่อเขาเขาจะเป็นผู้อธิษฐานเผื่อทุกคนเอง เปาโลไม่ได้มั่นใจในตัวเองอย่างนั้นนะไม่ได้ไม่ได้มีความทะนงตนนะครับคิดว่าเขาล้มไม่ได้คิดว่าเขาแข็งแกร่งเกินกว่าที่เอ่อจะจะผิดพลาดได้หรือว่าจะล้มลงในความผิดบาปเปาโลไม่เคยมีความมั่นใจถึงระดับนั้นเขายังต้องการคำอธิษฐาน ผมเองก็ต้องการคำอธิษฐานจากพี่น้องขอบคุณนะครับหลายๆคนส่ง คำหนุนใจมาแล้วก็คำอธิษฐานมาให้ผมก็เป็นกำลังใจนะครับเราต้องการซึ่งกันและกันเราต้องอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันถ้าเปาโลเองยังต้องการคำอธิษฐานของคริสตจักรเทสะโลนิกานะ ผู้รับใช้ทุกคนในประเทศไทยก็ต้องการนะครับคำอธิษฐานเผื่อของธรรมิกชนศิษยาภิบาลต้องการคำอธิษฐานเผื่อของมวลสมาชิกนะครับที่จะอธิษฐานและผมก็ขอบคุณพระเจ้าผมเชื่อว่า สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมได้ยืนหยัดในการรับใช้พระเจ้ามาจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะคำอธิษฐานเผื่อของพี่น้อง ในคริสตจักรใจสมาน คำอธิษฐานเผื่อของพี่น้อง คริสเตียนหลายหลายคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกคริสตจักรใจสมานแต่ก็ได้อธิษฐานเผื่อผมนะครับขอบคุณพระเจ้า และขอโปรดอธิษฐานเผื่อต่อไปนะครับ ในการรับใช้และปฏิบัติพระเจ้า แล้วเปาโลก็บอกว่าให้ทักทายพี่น้องด้วยธรรมเนียมจูบอันบริสุทธิ์ ไม่ทราบพี่น้องเคยเห็นหรือเปล่านะครับคนในตะวันออกกลางเนี่ยเวลาเขาเจอกันเนี่ยเขาก็จะจูบที่แก้มนะครับผู้ชายก็ จูบกับผู้ชายนะครับผู้หญิงก็จูบกับผู้หญิงนะครับ เป็นธรรมเนียมทักทายนะถ้าเป็นฝรั่งตะวันตกก็ shake hand นะถ้าเป็นคนไทยเราก็ยกมือไหว้นะ แต่ตอนโควิดเนี่ยเขาก็เปลี่ยนธรรมเนียมปฏิบัตินะครับตะวันออกกลางเขาก็ไม่ได้ทักทายด้วยธรรมเนียมจูบอันบริสุทธิ์นะ ไม่งั้นแล้วโควิดจะระบาดเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องระงับ ธรรมเนียมจูบอันบริสุทธิ์นี้เอาไว้ ชั่วคราวนะครับ ในช่วงระบาดและทุกวันนี้ก็ยัง ระงับอยู่นะครับยังงดเว้นอยู่เพราะว่าอิหร่านนี่ก็ติดโควิดสูงเหมือนกันนะครับ ก็ทางอิหร่านนี่ก็จะทักทายด้วยธรรมเนียมจูบอันบริสุทธิ์นะของตะวันออกกลาง แล้วเปาโลก็กำชับว่าให้อ่านจดหมายนี้ ให้กับพี่น้องฟังทุกคน เพราะว่าเจนเป็นจดหมายการหนุนใจ เป็นจดหมายของการเลี้ยงดู อาจารย์เปาโลไปเองไม่ได้นะครับก็เลยส่งจดหมาย เป็น สื่อ เป็นตัวแทนเป็นช่องทางในการ ไปหนุนใจไปสอน นะถ้าเปาโลเกิดสมัยนี้ ก็คงจะ สอนพี่น้องนะครับ ที่เทสะโลนิกา โดยผ่านเนี่ย โอ บี เอส นี่นะครับหรือ V-Room หรือเอ่อ ไลน์ กลุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก้าวหน้ามาก ผมก็จัดรายการ พี่น้องก็ฟังอยู่เนี่ยลอสแอนเจลิสบ้างอยู่ ฟลอริดาบ้างอยู่เยอรมันอยู่ สวิตเซอร์แลนด์นะครับอยู่แอฟริกาใต้อยู่มาเลเซีย อยู่เกาหลีอยู่หลายที่นะครับแต่ก็รับฟังฟังสดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเทคโนโลยีสมัยใหม่แต่สมัยของเปาโลนี่ไม่มีนะครับ เปาโลเกิดเร็วกันไปนะครับขอบคุณพระเจ้าที่พวกเราเกิดทันยุคของอินเทอร์เน็ตนี้นะครับก็ทำให้เราติดตามหนุนใจ ติดต่อกันได้ข้ามโลกทั่วโลกนะครับโดยระบบ อินเทอร์เน็ตนี่นะครับ แล้วก็ นั่นก็คือจบจดหมายฉบับแรกของ เปาโลนะครับที่เขียนหนุนใจไปถึงคริสตจักรที่เทสะโลนิกานะครับ ต่อมาเราก็มาขึ้นอีกฉบับหนึ่งนะครับ ก็คือฉบับที่สองนะฮะ ผมจะให้เราได้ดูแผนที่สักนิดหนึ่งนะครับกลับไปที่แผนที่ คือ อาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายเทสะโลนิกาในฉบับแรกที่เมืองโครินธ์ แล้วก็ฝาก ทิโมธีนะ นำจดหมายเนี่ยไปที่เทสะโล นิกานะครับเทสะโลนิกาแล้วก็ไป ไปมอบจดหมายไปเยี่ยมเยียนไปไปดูสภาพการของ พี่น้องเหล่านั้นว่าเป็นไงแล้วหลังจากนั้น ทิโมธีก็กลับมารายงานอาจารย์เปาโล ที่โครินธ์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาและหลังจากนั้นผ่านไปประมาณหกเดือน ทิ้งช่วงกันประมาณหกเดือนอาจารย์เปาโลก็เขียนจดหมาย สองเทสะโลนิกา ฉบับที่สอง แล้วก็ส่งไปให้กับคริสตจักรที่เทสะโลนิกาอีกนะครับ เพราะว่ารายงานที่ได้รับมาจาก ทิโมธีเนี่ย ก็เป็นที่หนุนใจนะ ของเอ่อ อาจารย์เปาโลมากนะครับก็เลย เขียนอีกหนึ่งฉบับนะเพื่อจะไปหนุนใจเพิ่มเติมนะ ช่วงเวลาก็ ห่างกันไม่มากนะครับห่างกันไม่มากขอบคุณพระเจ้านะ ก็ประมาณคศ ห้าหนึ่ง ถึงอาจจะต้นคศห้าสองอันนี้นะประมาณนั้นก็เขียนจากเมืองโครินธ์อีกนั่นแหละครับเพราะว่าเปาโลอยู่ที่โครินธ์ประมาณปีครึ่งนะครับก็เลยเขียนจดหมายไปนะ แล้วก็คำขึ้นต้นจดหมายก็เหมือนกับฉบับแรกนะครับ ก็อ้างถึง เปาโลนะ ซิลวานัสนี่ก็คือซีลาสนะครับแล้วก็ทิโมธีซึ่งเป็นทีมที่บุกเบิกคริสตจักรเทสะโลนิกานะ แล้วก็อาจารย์เปาโลได้พูดถึงนะเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือการพิพากษา ของพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อพระองค์เสด็จกลับมานะอันนี้ ได้เน้นย้ำนะ โดยได้กล่าวไว้นะครับ ว่าโดยหนุนใจก่อนนะครับพี่น้องทั้งหลายเราต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะท่านทั้งหลายอยู่เสมอเป็นการสมควรเพราะความเชื่อของท่านจำเริญยิ่งขึ้น แล้วก็ความรักของท่านทุกคนที่มีต่อกันทวีขึ้นมากด้วย อันนี้เป็นผลมาจากการได้รับรายงานนะ จากทิโมธีนะครับว่าพี่น้องที่เทสะโลนิกานี่น่ารักมาก เขากระตือร้นในความเชื่อเข้มแข็งนะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเปาโลจึงสามารถอวดนะต่อคริสตจักร ในเรื่องของความอดทน ความทรหด และก็ความเชื่อของคริสตจักรเทสะโลนิกาที่ถูกข่มเหงถูกต่อต้าน หลายรูปแบบด้วยกันนะครับแต่พวกเขาก็อดทน ต่อความยากลำบากเหล่านั้น แสดงว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยวางรากฐานได้ดี เขาเป็นคริสเตียนไม่นานนะครับประมาณปีหรือปีกว่าๆถูกข่มเหงถูกกดดันจากชาวเมืองด้วยกัน แต่ไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหว ยืนหยัดในความเชื่อและเดินหน้าต่อไปในพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วเปาโลก็เลยเปิดเผยให้รู้นะครับถึงอนาคตว่าเมื่อพระเยซูกลับมาเนี่ย คนเหล่านั้นที่มาข่มเหงพวกเขา นะ จะต้องได้รับ การพิพากษาลงโทษอย่างแน่นอนนะฮะแล้วการที่พวกเขาอดทนยืนหยัดในการข่มเหงเนี่ย ก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า พวกเขา เหมาะสมแล้วที่จะได้รับแผ่นดินของพระเจ้าเหมาะสมแล้วที่จะเข้าแผ่นดินของพระเจ้าเพราะว่าเขาเห็นคุณค่าแห่งแผ่นดินของพระเจ้า จึงยอมทนความทุกข์ยากลำบาก ในโลกนี้เพื่อเขาจะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์แผ่นดินของพระเจ้าที่จะมาถึงในอนาคตนะครับแล้วก็เป็นการยุติธรรมแล้วนะครับที่พระเจ้าจะนำการพิพากษา ลงไปยังคนเหล่านั้น ที่มาข่มเหงธรรมิกชนของพระเจ้ามาข่มเหงคริสตจักรของพระองค์นะครับ แล้วก็ในนี้ก็บอกเลยนะครับ ในข้อหกบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงเห็นว่าเป็นการยุติธรรมแล้วที่จะทรงเอาความยากลำบากไปสนองคนเหล่านั้นที่ก่อความยากลำบากให้กับท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการแก้แค้นเป็นของพระเจ้า มอบการแก้แค้นไว้กับพระเจ้า คนเหล่านั้นที่ข่มเหงคริสตจักรถ้าไม่กลับใจใหม่เนี่ย เขาจะต้อง ถูกคิดบัญชีอย่างแน่นอนทีเดียวนะครับ แล้วก็ ในขณะที่พระเยซูเสด็จมาเนี่ย พระองค์ก็จะมารับเราทั้งหลายนะครับคริสตจักรของพระองค์ที่อดทนยืนหยัด ในการยากลำบากถูกเยาะเย้ยถูกข่มเหงถูกรังแกนี่นะครับพระเยซูจะมารับนะเราจะได้รับการบรรเทา ความยากลำบากต่างๆมันจะหมดไป เราจะเข้าสู่สง่าราศีนะเราจะเข้าสู่ ความชื่นชมยินดี ที่เราจะได้ รับ บำเหน็จที่มาจากพระเยซูคริสต์เจ้านะ นี่บอกเลยนะครับ เอ่อ พระองค์จะให้ท่านได้รับความบรรเทาด้วยกันกับเราเมื่อพระเยซูจะปรากฏ พระองค์จากสวรรค์ในเปลวเพลิงพร้อมกับหมู่ทูตสวรรค์ผู้มีฤทธิ์ของพระองค์และจะลงโทษสนองคนเหล่านั้นที่ไม่รู้จักพระเจ้า และลงโทษคนที่ไม่เชื่อฟังข่าวประเสริฐของพระเยซูเจ้าของเราของเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ คือมองอีกด้านหนึ่งนะครับเวลาเราประกาศข่าวประเสริฐคนต่อต้านคนข่มเหงคนเยาะเย้ยคนไม่เชื่อนะครับอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องมองเขาด้วยสายตาที่สงสาร นะด้วยสายตาที่สงสารไม่ต้องไปเจ็บแค้นไม่ต้องไปเจ็บปวดไม่ต้องไปโมโหฉุนเฉียว แต่ให้สงสารคนเหล่านั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าอนาคตของเขาถ้าเขาไม่กลับใจใหม่เนี่ยเขาต้อง เจอแน่นอนนะครับการพิพากษาของพระเจ้าซึ่งน่ากลัวอย่างยิ่งเขาจะทุกข์ทรมานยิ่งกว่าที่เวลานี้นะครับที่เราต้องทนทุกข์ เพื่อพระเยซูคริสต์เจ้านะ เปาโลนี่ก็ทนทุกข์มาเยอะแต่มันเทียบไม่ได้เลยนะครับกับความทุกข์ทรมานที่คนเหล่านั้นจะต้องได้รับในบึงไฟนรก มันมันเจ็บปวดและมันยาวนานมากเหลือเกินถ้าเราต้องทนทุกข์เพราะข่าวประเสริฐมันก็ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น แต่คนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อในข่าวประเสริฐและต่อต้านข่มเหงคริสตจักรเนี่ยเขาจะต้อง ไปรับความทุกข์ทรมานเนี่ยชั่วนิจนิรันดร์ยาวนานมากนะครับในนี้บอกว่าคนเหล่านั้นจะได้รับโทษ อันเป็นความพินาศนิรันดร์ เปาโลใช้คำว่าพินาศนิรันดร์ ก็คือไม่มีสิ้นสุด และพรากจากพระพักตร์พระเป็นเจ้าและจากพระสิริแห่งอานุภาพของพระองค์ ในวันนั้นคือวันที่พระองค์จะเสด็จมานะเพราะฉะนั้นการเสด็จมาของพระเยซูเนี่ย มันจะมีหนึ่ง พวกเรา ที่เชื่อในพระเยซู เวลานั้นอาจจะต้องพบความทุกข์ยากลำบากการข่มเหงความกดดัน มากมายกว่าในสมัยนี้ก็เป็นไปได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าหากว่าแอนตี้ไครสต์ขึ้นมาอะไรต่อมีอะไรนะครับ ผู้เชื่อถ้ายังมีชีวิตอยู่ในเวลานั้นก็ต้องพบความยากลำบากแรงกดดันมากมาย ให้อดทน ให้ยืนหยัดนะ เพราะว่า เมื่อพระเยซูมาแล้วพระองค์ก็จะรับ นะธรรมิกชนทั้งหลาย ขึ้นไปจากโลกนี้ความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จะจบปิดฉากลงเลยนะครับ และข่าวดีก็คือว่า เมื่อพระเยซูเสด็จมาแล้วนะถ้าเราอ่านต่อไปเนี่ยนะครับคนที่ถูกรับไปแล้วเนี่ย จะไม่พบความทุกข์ยากลำบากอีกเลย ชั่วนิจนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเปาโลถึงบอกว่าความทุกข์ยากลำบากเล็กๆน้อยๆที่เรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนี้จะไปเปรียบเทียบกับศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่และความสุขสบาย ความชื่นชมยินดีที่เราจะได้รับจากพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์มันเทียบกันไม่ได้ เพราะว่าเมื่อเราถูกรับไปจากโลกนี้แล้ว เราจะไม่พบความลำบากอีกเลย จะไม่ต้องร้องไห้อีกพระเจ้าจะเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของเรา ความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บโควิดหรือว่าอะไรต่อไม่ไรที่เราเจอในโลกเนี่ยจะไม่พบอีกเลย เพราะยุคนี้จะผ่านพ้นไปเราจะเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้านะเราจะมีสันติสุขความชื่นชมยินดีตลอดไป หาความทุกข์ไม่เจออีกเลยชั่วนิจนิรันดร์นะนี่คือสิ่งซึ่งขอบคุณพระเจ้านะถ้าเวลานี้ เราต้องทนทุกข์เพราะว่าเรารับใช้พระเจ้าเราต้องทนความยากลำบาก ก็อดทนเอานะครับอดทนเอา อย่าหวั่นไหวนะเพราะมัน ไม่นานนะครับอีกไม่นานพระเยซูจะมาแล้วนะครับ แล้วก็ ในวิวรณ์นี่นะครับ ให้เราได้เห็นนะวิวรณ์เนี่ย ผมจะยกมา บางบางข้อนะครับบางตอนเพื่อเราได้เห็นว่าครับว่า แผนการของพระเจ้าเนี่ยที่จะจัดการกับคนในโลกนี้เป็นยังไงนะครับ วิวรณ์บทที่เอ่อ บทที่สิบสี่นี่นะครับ ข้อที่เอ่อเดี๋ยวผม แป๊บหนึ่งนะครับ วิวรณ์บทที่สิบสี่ข้อที่ สิบเก้านะครับทูตสวรรค์นั้นก็ตวัดเคียวบนแผ่นดินโลก และเก็บเกี่ยวผลองุ่นแห่งแผ่นดินโลกและเทลงไปในบ่อย่ำองุ่นอันใหญ่แห่งพระพิโรธของพระเจ้า บ่อย่ำองุ่นถูกย่ำภายนอกเมือง และโลหิตไหลออกจากบ่อย่ำองุ่นนั้นสูงถึงบังเหียนม้า บังเหียนม้าเนี่ย ก็สูงประมาณเมตรกว่าๆนี่นะครับจากพื้นดินไหลนองไปประมาณสามร้อยกิโลเมตร เลือดของใคร เลือดของคนที่ต่อต้านพระคริสต์ เลือดของคนอธรรมนะ พระเจ้าจะให้ทูตสวรรค์ไปเก็บเกี่ยวคนเหล่านั้นนะฮะ แล้วก็โยนลงไปใน บ่อย่ำองุ่นแห่งพระพิโรธของพระเจ้านี่คือการแก้แค้น พระเจ้าได้เตรียมวันแห่งการแก้แค้นเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ในวิวรณ์บทที่สิบแปดข้อยี่สิบ พูดถึงบาบิโลน นครบาบิโลนซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งความชั่วร้ายต่างๆระบบของโลกนี้ ที่ข่มเหงธรรมิกชนต่อต้านพระคริสต์อย่างหนักหน่วงนะครับ และก็ทำลายธรรมิกชนตลอดในยุคสุดท้าย วิวรณ์บทที่สิบแปดข้อยี่สิบบอกว่านี่แน่เมืองสวรรค์บรรดาธรรมิกชนอัครทูตและพวกผู้เผยพระชนะทั้งหลายจงร่าเริงยินดีเพราะนครนั้นเถิด นะ เพราะพระเจ้าได้ทรงพิพากษาลงโทษนครนั้นให้ท่านทั้งหลายแล้ว นครบาบิโลนคือตัวแทนของระบบของโลกนี้ พระเจ้าจะทำลาย และระบบของโลกนี้เป็นตัวการที่ข่มเหงคริสตจักรข่มเหงประชากรของพระเจ้า ในวิวรณ์บทที่สิบเก้าข้อสองก็บอกว่าเพราะว่าการพิพากษาของพระองค์เที่ยงตรงและยุติธรรม พระองค์ได้ทรงพิพากษาลงโทษหญิงแพทย์สยาคนสำคัญนั้น อันนี้ก็คือตัวแทนของ เอ่อ ความชั่วร้ายนะ แล้วก็การไหว้รูปเคารพ และการล่วงประเวณีและความบาปสารพัดอย่างในระบบของโลกนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ บอกว่า คนนี้แหละได้ทำให้แผ่นดินโลกชั่วไปด้วยการล่วงประเวณีของนาง และพระองค์ได้ทรงแก้แค้นผู้หญิงนั้นเพื่อทดแทนโลหิตแห่งผู้รับใช้ของพระองค์เห็นไหมครับ ระบบของโลกนี้ หญิงแพทย์สยานี้คือตัวแทนของระบบผู้มีอำนาจในการข่มเหงคริสตจักร จับ คนที่เชื่อพระเยซูนี่ไปฆ่านะนี่นี่คือยุคสุดท้ายนะครับจะมีหลายหลายคนที่ถูกประหารเพราะความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับแล้วพระเจ้ามีวันแห่งการแก้แค้นนะที่ ที่จะมาถึงนะเพราะฉะนั้น เราอดทนยืนหยัดติดตามพระเยซูมอบการแก้แค้นไว้กับพระเจ้าพระเจ้าไม่ลืม ที่จะคิดบัญชีและแก้แค้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ บอกว่า วันนั้นที่พระองค์มานั้น จะมาด้วยพระสิริพระเกียรติอันยิ่งใหญ่และจะทำให้เป็นที่อัศจรรย์ใจแก่พวกเราทั้งหลายที่เชื่อ ผมก็ ไม่ทราบนะครับตอนนี้ผมก็คิดว่า ผมคงไม่ได้อยู่นานถึงวันนั้นที่พระเยซูจะกลับมาด้วยพระสิริของพระองค์ผมก็จะถูกรับไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้อายุก็เจ็ดสิบแล้วนะฮะ ก็อยู่คง อย่างมากอีกประมาณไม่เกินสิบปีมั้งผมคิดอย่างนั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าผมไม่ได้ อยู่ตอนนั้นที่พระเยซูมา ผมก็ไปพบพระองค์นะครับ ในแผ่นดินสวรรค์ แล้วก็ได้เห็นพระสิริของพระองค์แต่วันนั้นเปาโลบอกว่าเมื่อพระองค์กลับมาเนี่ย ธรรมิกชนที่ยังอยู่ในโลกนี้เนี่ยจะได้อัศจรรย์ใจนะครับเห็นพระสิริอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พวกต่อต้านพระคริสต์พวกไม่เชื่อพระเยซูก็จะกลัวมากนะครับหลบซ่อนอยู่ในถ้ำหนีไปหมดเพราะเกรงกลัวพระสิริอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แต่ธรรมิกชนจะเงยหน้าขึ้นแล้วก็มองดูแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้านะครับความรอดได้มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ เปาโลก็ได้บอกว่าข้าพเจ้าอธิษฐานเผื่อท่านทั้งหลายเสมอ ขอพระเจ้าโปรดให้ท่านเป็นผู้สมควรแก่การที่พระองค์ได้ทรงเลือกนั้น อันนี้ก็เป็นคำอธิษฐานของเปาโลอีกนะครับฉบับแรกก็มีคำอธิษฐานฉบับสองนี่ก็มีคำอธิษฐานว่าให้คริสตจักรเทสะโลนิกาเนี่ยเป็นผู้สมควร กับการทรงเรียก ของพระเจ้า และบันดาล ด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์ให้ความตั้งใจที่ดีของพวกเขาเนี่ย บรรลุถึงความสำเร็จ นะ และก็กิจการแห่งความเชื่อทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย ได้เกิดผลบรรลุความสำเร็จโอ้นี่เป็นคำอธิษฐานที่ดีมากนะครับ เพราะว่าเปาโลเชื่อว่าธรรมิกชนทุกคนมีความตั้งใจที่ดี แต่ที่จะทำให้ความตั้งใจดีสำเร็จเนี่ยต้องพึ่งพระเจ้า นะต้องพึ่งพระเจ้านะ ทุกคนมีความเชื่อนะฮะแต่บางทีความกลัวมันมาปิดกั้นและทำให้เรา หยุดเราไว้จากการที่จะเคลื่อนชีวิตเราไปตามความเชื่อนั้นให้มันสำเร็จออกมาเป็นการกระทำ เปาโลก็ได้อธิษฐานว่าขอฤทธิเดชของพระเจ้า ได้ดลบันดาลนะฮะให้ความตั้งใจที่ดีในจิตใจของลูกพระเจ้านะธรรมิกชนทั้งหลายเนี่ย ได้ไปถึงความสำเร็จ ตามความตั้งใจนั้นออกมาเป็นการกระทำตามความตั้งใจ แล้วก็ความเชื่อที่มีอยู่นะฮะ ก็ให้บรรลุความสำเร็จตามความเชื่อที่มีอยู่ในพระเจ้านะฮะโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่ออะไรครับเพื่อว่าพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยจะได้รับเกียรติ เพราะผู้เชื่อทั้งหลายนี่เป็นคำอธิษฐานที่ดีมากนะครับ แล้วก็เพื่อท่านจะได้รับเกียรติเพราะพระองค์ตามพระคุณ แห่งพระเจ้าของเราและแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา นี่คือตัวอย่างคำอธิษฐานของเปาโลซึ่งผมว่าดีมากเลยนะครับเราก็ จดจำเอาไว้และเอาไปอธิษฐานเผื่อ ลูกแกะของเราอธิษฐานเผื่อพี่เลี้ยงของเราอธิษฐานเผื่อศิษยาภิบาล ส่วนอธิษฐานเผื่อหัวหน้าเขตหัวหน้าหน่วยหัวหน้าเซลล์นะครับอธิษฐานเผื่อทีมนมัสการทีมมีเดียนะฝ่ายสถานที่มัคคนายกปฏิคมทุกคนนะครับอธิษฐานเผื่อผู้เชื่อใหม่นะ ด้วยคำอธิษฐานที่เปาโลได้ใช้นี้ผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากและก็เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างแน่นอน
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล